จ่ายค่ารับรองยังไงให้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ FlowAccount Audio Blog เรื่องบัญชีภาษีที่เราอยากเล่าให้คุณฟัง ค่ารับรองถือเป็นค่าใช้จ่ายที่มีอยู่เกือบทุกประเภทธุรกิจเลยนะคะ ถ้าถามว่าค่ารับรองเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายอะไร หลายคนก็คงจะตอบได้นะคะว่าน่าจะเป็นค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ได้ทำการเลี้ยงลูกค้าไปนั่นเองค่ะ แล้วทำไมค่ารับรองถึงเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม ก็เพราะว่าค่ารับรองเนี่ยอาจจะมีความคาบเกี่ยวกับการเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการนั่นเองค่ะ แต่สรรพากรก็เข้าใจนะคะว่าเป็นธรรมชาติของการทำธุรกิจ จึงเปิดช่องให้ค่ารับรองสามารถเป็นค่าใช้จ่ายได้ แต่มีหลักเกณฑ์และจำนวนที่จำกัดค่ะ ดังนั้นส่วนที่เกินจากหลักเกณฑ์จะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทันทีนะคะ แล้วหลักเกณฑ์อะไรที่จะบอกว่าค่ารับรองนี้สามารถนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ตามกฎหมาย ข้อแรกเลยนะคะ ค่ารับรองนั้นต้องเป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีทางธุรกิจทั่วไป เช่น พาลูกค้ามาเยี่ยมชมกิจการ แล้วมีการเลี้ยงรับรองหรือว่าจ่ายค่าโรงแรมให้ลูกค้าที่บินมาเยี่ยมชมกิจการเป็นต้นค่ะ ข้อสอง บุคคลที่ได้รับการรับรองต้องไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัท ยกเว้นแต่ว่าลูกจ้างคนนั้นมีหน้าที่ต้องเข้าร่วมหรืออำนวยความสะดวกลูกค้าในการรับรองด้วยนะคะ ข้อสามค่ะ ค่ารับรองนั้นต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงที่จะอำนวยประโยชน์แก่กิจการ โดยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ารับรองที่เป็นค่าบริการ เช่น ค่าที่พักลูกค้า ค่ายานพาหนะ ตั๋วเครื่องบิน ค่าอาหารและเครื่องดื่ม หรือค่ารับรองที่เป็นค่าบริการทางกฎหมายเป็นต้นค่ะ สอง ก็คือ ค่ารับรองที่ให้เป็นสิ่งของ เช่นการให้ของแก่บุคคลภายนอกพวกกระเช้าผลไม้ นาฬิกาของชำร่วยอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งหากเป็นสิ่งของก็จะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อค่ะ ก็คือมูลค่าของสิ่งของที่ให้ต้องไม่สูงเกินสมควรนะคะ โดยจำกัดไว้ที่เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ต้องไม่เกิน สองพัน บาทต่อคนและต่อครั้งที่ให้การรับรองนะคะ ซึ่งถ้ามูลค่าเกิน สองพัน บาท ส่วนที่เกินมาจะถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามทันทีค่ะ และข้อสี่สุดท้าย คือค่ารับรองนั้นต้องมีกรรมการ ผู้เป็นหุ้นส่วน ผู้จัดการ หรือผู้ได้รับมอบหมายจากบุคคลดังกล่าว คนใดคนหนึ่งเป็นผู้อนุมัติ และต้องมีหลักฐานของผู้รับเงินด้วยนะคะ สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบการจ่ายค่ารับรองมีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่ะ ต้องจัดทำใบขออนุมัติเบิกค่ารับรอง โดยต้องมีกรรมการ ผู้จัดการ หรือบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากกิจการ ให้เป็นผู้มีอำนาจอนุมัติค่ะ สอง ต้องระบุว่าบุคคลภายนอกที่กิจการเลี้ยงรับรองเป็นใคร เกี่ยวข้องอย่างไรกับกิจการ ระบุชื่อ ที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลที่เลี้ยงรับรองด้วยนะคะ และ สาม ต้องมีหลักฐานการจ่ายเงินค่ารับรองด้วยค่ะ ก็อย่างเช่นพวกใบเสร็จใบสำคัญรับเงินเป็นต้นนะคะ แล้วจะทำยังไงให้นำค่ารับรองมาหักเป็นค่าใช้จ่ายภาษีได้ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องรวบรวมรายได้ทั้งปี แบบที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ มาเทียบกับทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว ณ วันสิ้นงวด ว่าอันไหนมีมูลค่ามากกว่าค่ะ แล้วก็นำตัวเลขนั้นไปคูณกับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะได้ยอดค่ารับรองที่เราสามารถหักเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้นั่นเองค่ะ แล้วทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วคืออะไร สำหรับทุนจดทะเบียนบริษัทเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ทุนจดทะเบียนตอนที่เราไปยื่นเรื่องขอจดบริษัทกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นแหละค่ะ สมมุติเราขอยื่นจดทะเบียนไป หนึ่งล้านบาท ซึ่งทุนนี้สามารถแบ่งชำระได้นะคะ ดังนั้นการแบ่งชำระที่ว่าก็จะกลายเป็นทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วนั่นเองค่ะ เช่น จ่ายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจ่ายไป สองแสนห้าหมื่น จากใน หนึ่งล้านบาทนั่นเอง ตัวอย่างการคำนวณค่ารับรองที่เราจะสามารถใช้ได้นะคะ สมมุติรายได้ที่เราขายของได้ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท แต่ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว เมื่อกี้เราจ่ายไปแค่ สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นรายได้จากการขายก็คือมีมูลค่ามากกว่า เราก็เอา หนึ่งล้านบาทไปคูณกับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ สามพัน บาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ารับรองทั้งปีที่เราสามารถจ่ายและเอามาเคลมภาษีได้ ก็จะได้แค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกินกว่านี้ก็ต้องนำมาบวกกลับเป็นภาษีซื้อต้องห้ามนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายต้องห้ามเยอะเกินไป ก็ต้องวางแผนประมาณการรายได้ในหนึ่งปีของเราก่อนค่ะ ว่าเราน่าจะมีรายได้เท่าไหร่ แล้วประมาณการค่ารับรองให้สอดคล้องกันก็คือไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือทุนที่ชำระแล้วนั่นเองค่ะ หรือจะเลือกใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount ช่วยรวบรวมข้อมูลทั้งรายได้และก็ค่าใช้จ่าย เพื่อให้ง่ายต่อการประมาณการค่ารับรองตั้งแต่เนิ่นๆก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการอ่านบทความนี้แบบฉบับเต็ม ก็สามารถคลิกได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปมือถือ ทดลองใช้งานทุกฟังก์ชันฟรี สามสิบ วันค่ะ